สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่สุดยอดมากๆ มาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร แต่ไม่ใช่อาหารธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือโปรตีนที่สร้างมาจากไฟฟ้า ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกไฟฟ้าจริง ๆ นี่แหละ อ่ะลองคิดภาพตามกันเล่น ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่ามื้อเย็นของเราวันนี้ มันไม่ได้มาจากหมู เห็ด เป็ดไก่ แต่ทำมาจากอากาศล้วนๆล่ะ โห ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้ว ใช่แล้วครับ อาหารจากอากาศ เรื่องนี้มันจริงแท้แน่นอน คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแต่งเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือนวัตกรรมจริง ๆ ที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดจากฝีมือของนักวิทยาศาสตร์เก่งๆ ในประเทศฟินแลนด์นู่นเลยครับ แล้วขอบอกเลยว่าสิ่งนี้แหละครับ ที่กำลังจะมาเปลี่ยนโฉมหน้าวงการเกษตรของเราไปแบบตลอดกาลเลย คือมันเป็นการค้นพบวิธีสร้างโปรตีนที่แบบว่า ไม่ต้องใช้ดินเลย ไม่ต้องปลูกพืช ไม่ต้องเลี้ยงสัตว์ ไม่ต้องมีอะไรเลย สูตรลับของเขาเนี่ยมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองครับ คือ 1. ไฟฟ้า 2. น้ำ และ 3. อากาศ ใช่ครับ แค่นี้เลย สุดยอดไหมล่ะ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเบื้องหลังนวัตกรรมสุดล้ำที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เฮ้ย เขาสร้างอาหารจากอากาศได้ยังไง มาดูกันครับ หัวใจหลักของมันเลยนะครับ ก็คือกระบวนการที่เรียกว่าการหมัก ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่เลย มันคล้ายๆกับการทำเบียร์หรือทำโยเกิร์ตที่เรากินกันนั่นแหละ แต่มันมีtwist ที่ล้ำกว่านั้นเยอะ คือแทนที่จะใช้ยีสต์ไปกินน้ำตาลเหมือนปกติ ที่นี่เขามีทีเด็ดแห่งอนาคตครับ ขั้นตอนของเขานะครับ บอกเลยว่าเรียบง่ายมากๆ อย่างแรกเลยนะ เขาใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปแยกโมเลกุลของน้ำปึ้ง ออกมาเป็นก๊าซไฮโดรเจน จากนั้นก็นำแบคทีเรียสายพันธุ์พิเศษมากๆมาเลี้ยงครับ โดยให้อาหารมันเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศที่เราหายใจกันนี่แหละ บวกกับไฮโดรเจนที่เราเพิ่งทำตะกี้ แล้วพอเจ้าแบคทีเรียจิ๋วพวกนี้ได้กินอาหารเข้าไปเท่านั้นแหละครับ โอ้โห โตไว ขยายพันธุ์เร็วแบบสุดๆ และสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผงโปรตีนคุณภาพสูงปรี๊ดที่เราต้องการนั่นเองครับ แล้วเจ้าผงโปรตีนที่ว่าเนี่ยเขาเรียกมันว่าอะไร แล้วหน้าตามันเป็นยังไง อ่ะ ไปดูกันต่อเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของมันครับ เป็นผงสีเหลืองๆ แบบนี้เลย ซึ่งเขามีชื่อทางการค้าที่เท่มากๆว่าโซลีนครับผม โซลีน ฟังดูดีนะ แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ผงแป้งธรรมดาธรรมดานะครับ ในสไปรูเลียเนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีนสูงถึง 65-70%เลยทีเดียว คือแบบสูงมาก เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแหล่งโปรตีนที่ไม่แพ้เนื้อสัตว์ดีๆเลยล่ะครับ คำถามต่อมาที่หลายคนคงสงสัย แล้วมันกินได้จริงไหม รสชาติมันเป็นยังไง คำตอบก็คือ รสชาติของมันจะออกแนวคล้ายๆ กับแป้งสาลีครับ ซึ่งมันดีมากเลยนะ เพราะนั่นหมายความว่าเราสามารถเอามันไปผสมทำอาหารได้สารพัดอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพาสต้า ขนมปัง หรือแม้กระทั่งเอาไปทำเป็นเนื้อสัตว์เทียมก็ยังได้ คือเรียกว่ามันเนียนไปกับอาหารในชีวิตประจำวันของเราได้แบบสบายๆเลย มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่นวัตกรรมอาหารใหม่ๆ อีกอย่างหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ นี่คือโปรตีนที่อาจจะ พลิกโฉมโลกทั้งใบของเราได้เลยนะ ดูตัวเลขนี้สิครับ 100 เท่า นี่คือตัวเลขที่บอกว่าการผลิตโซลีนเนี่ยใช้น้ำน้อยกว่าการทำฟาร์มวัวเพื่อเอาเนื้อถึง 100 เท่า โอ้โห มันเป็นตัวเลขที่แบบเหลือเชื่อมากๆเลยครับ แค่ดูกราฟนี้เปรียบเทียบกันง่าย ๆ เลยครับ ระหว่างการใช้น้ำของโซลีนกับฟาร์มวัว ก็จะเห็นภาพชัดเลยว่ามันต่างกันแบบคนละโลกจริง ๆ ครับ นี่มันคือการปฏิวัติการใช้ทรัพยากรอย่างแท้จริงเลยนะ แล้วที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกก็คือ การทำเกษตรแบบเดิมๆเนี่ย มันมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ ต้องมีที่ดินดีๆ ต้องรอดินฟ้าอากาศเป็นใจ แต่การผลิตโซลีนทำที่ไหนก็ได้ครับ จะอยู่กลางทะเลทราย อยู่ขั้วโลกเหนือ หรือแม้กระทั่งบนยานอวกาศก็ยังทำได้เลย คิดดูสิ เรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับกำลังนำเราไปสู่คำถามที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับอนาคตของอาหารบนโลกใบนี้ ลองคิดดูสิครับว่า นวัตกรรมนี้กำลังจะปลดแอกมนุษย์เราออกจากข้อจำกัดทางธรรมชาติที่เราเคยเจอมาตลอดในการผลิตอาหาร เรื่องความมั่นคงทางอาหารของโลกเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันครับว่า หรือว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของการทำเกษตรกรรมในรูปแบบที่เราเคยรู้จักกันมา ใช่หรือไม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราว เรื่องเล่า นวัตกรรมการเกษตร เปลี่ยนโลก ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ติดตามกันไว้ได้เลย เล่าให้โลกรู้ สวัสดีครับ